โอ
รอซับ้นี่
นี่นะครับ เจอ FC ใหม่นะครับ FC เนาะ FC
รอ ปลอดภัยทุกอย่างเลยเด้อเบิ่งเบิ่งหน้าละกะแววตาแล้วเด้อ
โอ้โฮ
นั่นน่ะ
ฮะ
เซฟฟี่เซฟฟี่
โอ้โฮ นี่ FC มานะครับเนาะ โอ้โฮ
น่ารักมากเลยนะคะ FC นะคะ
อา ไปที่ไหนก็มีคนขอถ่ายรูปนะ
โอ้ FC
FC นะ โอ้โฮ ก็ดูเอาเองนะครับนะ อา
น่ารักมากน่ารักมาก
อะฮะ โอ้โฮ
บอกว่าเป็นกำลังใจให้ตั้งแต่อยู่เอ่อประเทศเยอรมันเลยนะคะค่ะอ่ามีลูกชายมาด้วยนะลูกชายนี่นะคะนี่ค่ะโอ้หน้าตานะอ่ะเราไม่เห็นตัวนี้
เหรอ โอ้
อ่านิดหนึ่งนิดหนึ่งเสียงกลองยาวก็ม่วนม่วนพี่น้องเนาะเออ
อ๋อ อา
แฟนคลับแฟนคลับแฟนคลับ
แฟนคลับ โอ้โฮ แฟนคลับมีทั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่นะครับ FC นะ
อ่ารุ่นเล็กรุ่นใหญ่มาแล้วตอนนี้อุ้ยสาวงามก็มาอุ้ยน่ารักจังเลยชื่ออะไรจ๊ะอืมน่ารักจังเลยสาวสาวสามคนน่ะน่ารักมามาลูกมามาลูกเหมือนเหมือนลูกสาวเราเลยนะน่ะ
อาโอ้โฮ
โอ้
เอ้
ย
ย
เฮ้ย แหม หันข้างเข้าใส่เลยนะ
เอ้ ย
นะโอ้โฮ
อ่า
โอ้ย
นะ
ลุงช่างนะโดนลุมนะ
เออเดี๋ยวจะโดน โดนเล่นอีกนะเนี่ย ดูท่าทางแล้วเนี่ย
เออ
โอ้โฮ
น้องเจ้าคุณน้องเจ้าคุณก็เชื่อแม่น้องใส่รองเท้าละข้าง
นะ ใช่ไหม
ดู FC แซวแล้วดู FC
เออ มางานวัดอย่างเงี้ยต้องใส่แบบนี้แหละมา
แอนแอนคุณอิสระตามหาลุงอยู่ที่หน้าประตูตรงนี้
เดี๋ยวออกไปครับ เดี๋ยวออกไป
เดี๋ยวออกไปเอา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 
โอ้โฮ นะ มากันไม่ขาดนะครับ
ยายสมอน
โอ้โฮ
มาทางนี้มาทางนี้ลุงจะไปยืนตรงนู้น
โอ้โฮ มาทางนี้ อ้าว ๆ ๆ ๆ
เออ
สู้นะครับ
นี่ให้กำลังใจ
แล้วเหรอ โอ้โฮ
ให้กำลังใจค่ะ
ไม่เจอลุง
ขอให้หายไวๆนะ
นี้ใช่ไหม
นี่บุญหนุนนำได้เจอกันนะคะไป
อ๋อ
ไปหาที่บางปู่ไม่เจอมา
เหรอ ไม่เจอใช่ไหม ตามใช่ไหม
อ่า
โอ้โฮ
มาที่พระธาตุพนมเลยเจอโอ
บางท่านบอกว่า
้
อ๋อ
ไปบางปู่อาจจะไปไม่ถูกแต่ลุงช่างมาถึงที่พระธาตุพนมแล้วนะคะก็มีโอกาสก็ถ่ายภาพเลยนะคะค่ะเพราะว่าบางท่านเดินทางไปไม่ถึงยังไม่ถึง
ไปไม่ถึงเนาะ
วังปู่ปาริจิตนะคะ
อ๋อ ไปไปแล้วไม่เจอ
อ่า
ไปแล้วไม่เจอไปแล้วเมื่อวานนี้
ใช่ บางทีไปก็เจอบางทีไปไม่เจอแต่ว่าตอนนี้ลุงมาอยู่ที่พระธาตุพนมแล้ว
ใช่ไหมเออ ใช่ อ๋อ เจอเลย
อ่าเจอเลยไม่ต้องไปดังที่ไหนเนาะ
เจอเลยโอ้โฮนี่เลยนะครับ
เออดังอีกแล้วอ่ะ
อา
ดังอีกแล้ว
อา ดังตรงนี้ มาอีกใช่ไหม
อันนี้ผู้ติดตามนะผู้ติดตาม
โอ้โฮ นี่นะครับ
อันนี้อันนี้ผู้ประสานงานนะพี่นวัดนะผู้ประสานงาน
อ๋อ
เดินตามนะ
โอ้โฮ เดินเร็วมาก
เออ ช่องช่องน้องแอนชัดสุดเลยค่ะขอบคุณค่ะ
อา โอ้ ชัดสุดเลยนะ โอ้โฮ โอ้โฮ เซลฟีอีกนะโอ้โฮ
อ่า
นะ
แม
โอ้โฮนี่นะครับ
่
เซลฟีนะอา
รับรองถูกรางวัลที่หนึ่งแน่เลยนะจ้ะ
ถ่ายกับเราแต่เราใหม่ๆมากับ
จ้าเพื่อนบอกว่า
อ้อ เหรอโอ้โฮ
ถ่ายตั้งแต่ตอนแรกๆตอนที่ลุงยังหล่อนิดๆตอนนี้ลุงหล่อมากอะไรประมาณนี้นะ
ใช่ไหม โอ้โฮ นะครับ บรรยากาศนะครับ วันนี้ก็
คำต้นหนึ่งร้อยบาท
จะไปข้างนอกนะครับไปถ่าย
คุณวรสิทธิ์พัฒนพงศ์
ทอ่าข้างนอกนะ
จากเมืองหนองบกสปปลาว
คนเยอะมากเลยคน
ร่วมบริจาค
อ
แน่นมาก
เสียค่าหัวหนึ่ง
า
ทุกปีเลยนะคะเป็นแบบนี้ทุกปีเลยนะคะ
ร้อยบาท ไทย
คุณอาราชาแนลสวัสดีค่ะคุณพี่สมัยสวัสดีค่ะ
นี่นะครับ FC นะครับ นะ
คุณหวาน จากสปปลาวหนึ่งร้อยบาท นอกจากนี้คุณสมุทรคุณกอกรคุณสุขใจคุณกอแท้ หนึ่งร้อยบาท คุณยายน้อยพร้อมครอบครัวจากจังหวัดชัยภูมิหนึ่งร้อยบาทแม่ดอกแก้วมีบุญพร้อมครอบครัวสีข้าหัวหนึ่งร้อยบาทคุณธีรนันท์พร้อมครอบครัวจากจังหวัดชลบุรีสองร้อยบาทแม่แป๊ะพรหมทวงศ์พร้อมครอบครัวจากสปปลาวหนึ่งร้อยบาทคุณอินพรหมทวงศ์พร้อมครอบครัวจากสปปลาวหนึ่งร้อยบาทคณะหมอปูพร้อมครอบครัว พร้อมห่มผ้าองค์พระบรมธาตุและบริจาคเพื่อเป็นพุทธบูชาเป็นจำนวนเงินอีกแปดร้อยบาทนอกจากนี้ก็มีคุณนภัสจีราคม คุณเอกศักดิ์จีราคมพร้อมครอบครัวจากกทมพร้อมครอบครัวจากหนองคายหนึ่งร้อยบาทคุณสุวรรณภาพร้อมครอบครัวจากสกลนครหนึ่งร้อยบาทคุณพ่อพงษ์พงศิลป์แม่อุไรชัยเดชจากขอนแก่นหนึ่งร้อยบาทแม่ประทอมโคตรสาจากอุบลราชธานีหนึ่งร้อยบาทคุณวุฒิชัยพร้อมครอบครัวคุณวนิดาน้องหุ่นเส้นพร้อมครอบครัวหนึ่งร้อยบาทคุณสมัยคุณทองปุ่นคุณธนพลคุณธนพรมณีพงศ์พร้อมครอบครัวหนึ่งร้อยบาท นอกจากนี้ก็มีคุณจิรวรรณพร้อมครอบครัวจากสกลนครสองร้อยบาทคุณสุนิสาแก้วทวีชัยร้อยบาท นอกจากนี้ก็มีคุณณัฐการ้อยตรีบุญไทยคุณรุ่งวิภาคุณปองพลคุณวนิดาคุณสราวุธและคุณพรทิพย์พร้อมครอบครัวมาเสียค่าหัวต่อพระบรมธาตุเป็นจำนวนเงินอีกเจ็ดร้อยบาท เงินแรงของผู้บริจาคนะ ในโอกาสนี้ก็มีร้านนานาพร ร้านนานาพรจากจังหวัดศรีสะเกษ พร้อมกุลบุตรกุลธิดาลูกๆหลานๆพี่ๆน้องๆทุกๆคน ซึ่งก็ได้มาร่วม ทำบุญบริจาคทรัพย์ และหัวจองลูก
นี่คือบรรยากาศนะครับ ออกมาข้างนอกแล้วนะครับ FC เนาะ เออ โอ้ อันนี้ก็จะมาซื้อน้ำมะพร้าวหรือเปล่านะครับ เอาสองแก้วนะครับ เออ อ๋อ ไม่มีแข็งนะครับนะ เออ ร้านนี้ไม่มีแข็ง นี่นะครับ FC
ซื้อซื้อสี่หกสองค่ะพี่ ได้ด้วย ได้ด้วยนี่ไงสี่หกสองค่ะ ได้ได้สิได้สิ
โอ้โห
เอาแก้วหนึ่งด้วยนะคะ
โอ้โห
เอาแก้วหนึ่งด้วย
ร้านนู้นไม่มีแข็ง
อันนี้ก็ใกล้จะหมดแข็งแล้ว
อ๋อเหรอ โอ้โหนี่นะ
ไม่ต้องใส่เยอะแข็ง
ว่าแล้วเอสเอ็นจะทำแบบนี้
<laughs> ไม่ต้องใส่เยอะ <laughs> โอ้โห
ไม่เป็นไรค่ะลุงอยู่กับพี่นวัด ไม่ต้องจ่ายตังค่ะเพราะว่าพี่นวัดแกน่ารักมากค่ะดูแลลุงตลอด
โอ้โห เหรอ โอ้โห นี่ดูแลตลอด
ค่ะ
เออ
ขอแก้วหนึ่งค่ะ
แก้วหนึ่งเนาะ
ค่ะอยู่กับพี่นวัดไม่อดค่ะ
นี่นะครับอ่า
ดูที่ลุงน่ารักมากให้เราดื่มก่อน
นี่คือบรรยากาศนะครับ
นะ เอฟ ซี นะแกก็จะคิดถึงคนอื่นเสมอนะ
โอ้โห โอ้โห
ต่อให้ตัวเองหิวน้ำก่อนนะแกไม่เป็นไรให้เรากินก่อน
ให้ตัวเองน้ำก่อน นะ เอาไปเลยนะครับ นี่นะครับ
อุ้ยพี่ใส่อะไรถึงอร่อยคะ
เอาล่ะ อ๋อ
ใส่
ใส่ไปเรื่อยๆแล้ว
นึกว่าจะบอกว่าใส่ใจ
โอ้โห ใส่ใจเลย
เขาตื่นเต้นเขาเห็นลุงไปอุดหนุนก็ตื่นเต้น
เอาล่ะ โอ้โห นี่นะ โอ้โห นี่
พี่น้ำมะพร้าวน้ำมะพร้าวพี่ออกทั่วโลกแล้วพี่
โอ้โห
อันนี้ขายประจำทุกปีเลยเหรอคะ
ทุกปีเลย
อ๋อ
โอ้ นี่กะว่าจะมาอุดหนุนทั้งปีเลยเนี่ย
เอ๊ะพี่เนี่ย โอ้ยดูดูดูโอ้แสดงว่าอร่อยได้ชื่นใจ แสดงว่าหิวน้ำตั้งนานแล้วเนี่ย
อืม
โอ้ได้น้ำแก้วหนึ่งก็ชื่นใจแล้วชื่นใจจริงๆอ่าสวยมากเลยนะ
โอ้โหนะ ไป ไหน
เอฟ ซี
นั่นไง ข้างหลังนู่นไง เสื้อขาวๆอ่ะ
ตอนนี้เราออกมาข้างนอกแล้วนะคะออกมาข้างนอกแล้วคนขายมือสั่นแล้วนะ
อือหือ
ตามสบายลุง
ตามสบายเลยว่างั้นโอ้
เกรงใจไม่เป็นไร
อือหือ
พี่ดาไม่ดื่มไม่เอาน้ำหรอพี่ดา
ตามสบายไปก่อนไม่เป็นไร
พี่มนตรี
นะครับอยากได้ฝ่ายผูกแขนพระธาตุพนมนะครับก็แวะมาเด้อ
น้ำค่ะ เดี๋ยวพี่ พี่
เป็นสิริมงคลกับตัวเองนะครับมี
อนุวัตร
งานพระธาตุพนมมีฝ่ายผูกแขนพระธาตุพนมมีเหรียญพระ
อืม
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ธาตุพนม มีน้ำมนต์วัดพระธาตุพนมให้นะครับเนาะ
เจอ FC แล้วเจอ FC อีกแล้วเจอ FC แล้ว
นะครับตามสบายเด้อพี่น้องเด้อขอมาเรียนเชิญ
สวัสดีพี่แสงจันทร์ค่ะ
ของน้ำมนต์ที่วัดพระธาตุพนม
เขาถ่ายรูปอยู่
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
น้ำยาหน่อย จะมารับน้ำมนต์เลยมารับน้ำมนต์เด้อคุณอาคุณป้าคุณอา
อ่าตอนนี้ FC ก็ จ้าจ้า
เออ
อีกสองแก้วค่ะ
มาให้
ด้านหลังเด้อคนขาย
หลวงพ่อเพิ่นผูกแขนให้นะครับหลวงพ่อวัดพระธาตุพนม
อืม
มามายับไปหาหลวงพ่อน้ำเดียเพิ่นผูกแขนให้เนี่ยเพิ่นผูกแขนให้เด้อ อ่าถูกมาจากบ้านไหนน้อเนาะ
แอนมีเซลพ่อค้าไม่เราเราเราให้เราไม่ให้เขากดดันค่ะเราพูดให้เขาไม่ให้เขากดดัน
รถติ้วเฮานี่บ่ เอาเอามามารับอันสิริมงคลเนี่ยเอาอันนี้บริจาคกัน
จ้าเพราะว่าเขาดีใจเนาะที่เอ่อลุงมา
ธาตุพนมเด้อ
อุดหนุนน้ำนะเพราะว่า
เพิ่นผูกแขนให้น้ำก็ได้
มันไม่ได้ง่าย
บ้านดอนติ้วบ่
ๆ นะที่จะมาอุดน้ำน่ะ
โอ้
เพราะมันมีหลายเจ้า
ใช่ไหม
นะครับ
มากเลยนะ
ที่วัด
อืม
เออตอนแรกลุงจอดเจ้าโน้นแต่ทำไมได้มาซื้อเจ้านี้
ธาตุพนม เอาฝ่ายผูกแขนเอาไปเพื่อลูกเพื่อหลานน้ำเด้อฝ่ายผูกแขนเนี่ย
เจ้านู้นไม่แข็ง ไม่มีแข็ง
ฮะเจ้านู้นไม่มีแข็ง
มานิมนต์
ใช่
ขนมกล่อง
อืม
พี่
ครับเนาะ
เจ้านู้นไม่มีแข็ง เจ้านี้มีแข็งบอก
ศิษย์วัดพระธาตุพนมนะครับมาบริการที่บริการเฮานะครับ
เอา โอ้จ้าจ้าเข้าใจแล้วทำไมถึงมาร้านนี้
ไม่แข็ง
มารับฝ่ายผูกแขนมาลูกมาเออมาเพิ่นผูกแขนให้
พี่น้ำแข็ง
น้ำแข็ง
เออ
สำหรับเหรียญที่นี่ก็เป็นเหรียญที่พระธาตุพนมที่หลวงปู่ศิลานะครับ
อ่า
พ่อค้าแอบยิ้มไหนพ่อค้ายิ้มหรือเปล่าคะยิ้มเปล่าคะเนี่ย
เพิ่นปลุกเสกให้นะครับก็ บูชาเหรียญละ
อืม
ไม่เขาเขา
ร้อยนะครับเหรียญ
นะ
ไม่กล้ายิ้มเพราะว่าตอนนี้กำลังเร่ง
ละร้อย สำหรับพี่น้องอยากได้ฝ่ายผูกแขนก็ ก็ หลวงพ่อเพิ่นผูกให้นะครับหลวงพ่อเพิ่นผูกให้
อ่ะนี่นะครับ FC เนาะบรรยากาศนะครับผม
เอาทางพี่ก็ได้